ลอตเตอรี่ได้จักใบทำนี้
ฮะ
เออไปขึ้นเงินบ่ทันมาอยู่
ลอตเตอรี่ เออ
โอ้
ดิเนี่ย
ขึ้นเงินวันมาอยู่นี่
ทำใบบ่
โอ
โอ้ลอตเตอรี่ได้สามใบ
้
อืม
ไปขึ้นเงินยังบ่ทันกลับมาครับอีซี่ครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่าน เข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยครับ ตามแนวทางหรือแสดงความดีอกดีใจกับพ่อเพชรไก่ย่างหรือเจนาง นะครับเนาะ ไปฟังว่า เพิ่นได้หลายปันใดสำหรับผู้เพิ่นเป็น ผู้ฝันครับอีซี่กับผม ต่องวด งวดที่ผ่านมาครับอีซี่กับผม พ่อเพชรเพิ่นก็ให้มาเลขมีอยู่ทั้งหมด สี่หางหาหางครับอีซี่กับผม มีสี่หกสี่เก้ามีหกเจ็ดมีแปดห้ามีสองห้ามีเก้าสองห้าแล้วก็แปดห้าลางครับอีซี่กับผม เน้นนะครับเนาะตัวเพิ่นเน้นแปดหาลางนะครับเด้อนะครับบนก็สี่หกสี่เก้าเข้าเก้าสี่โตกลับของเพิ่นครับอีซี่กับผม นะครับเนาะ ครับผมสวัสดีพ่อเพชร
ว่ากันต่อครับสวัสดีครับสวัสดีแอดมิน
ครับ
เอาครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีพ่อเพชรไก่ย่างครับ
ครับ
ครับผม
คิดฮอดตั้งแต่เมื่
โอ้
หือ
อย่ำมื้อเช้าก่อนเลขสิออก
เออ
โอ้ยามมื้อเช้า
เมื่อเลขออกพอดีเลย
แม่น
โอ
คิดฮอดคิดฮ้อด
โอ้
อืม
คือบ่มา
บ่มาเนาะ
โอ้ย
อ่าบ่มาแอดมินบ่มาก็จักอยากบอกอยู่ฝันดีก็อยากบอก เอฟ ซีอยู่แต่ว่า
เออครับ
บ่ฮู้สิฝากไปไปทางใด
เออ
เพราะว่าเมื่อเลขออกนี่เอ่อแอดมินเพิ่นสิถ่ายทอดสดเพิ่
นะ
เออ
นสิบ่มีเวลามา
อ่า ครับผม
แมนครับอืม
เออ ส่วน อ่า
อืม
ที่นี่ ดันมาฝันมือ มือเลขสิออก
โอ
โอ้
ดัน้มาฝันมือเล็กออกพอดีเลย
อืม แม่น
เอา
ยามมื้อเช้า
ฟัง
เอา งวดนี่ผู้ใดบ่ได้
อืม เออ
บ่ต้องเสียใจ
เออ
โอ้
อ่า บ่ได้บ่ต้องเสียใจ
เออ
มันเริ่มเข้ามาแล้ว
โอ
โอ้้
อ่า
โอ้เริ่มเริ่มเข้าแล้วคืออย่างนี้
เออ
หมายถึงว่า
เออ เด็กความฝันบ่
ความฝัน
โอ
เออแม่น้มาแล้ว
อ่า
อืม
ถ้าได้มาแล้วจังซี่นี่
อืม
ถ้าได้ถ้าได้แม่นจังซี่แล้วนี่
เออ
มันสิหลายงวดอยู่เด้
โอ
โอ้
้
เท่าที่ผ่านมาเนาะตั้งแต่
คือ เออคือปีที่แล้วนี่เนาะ
ตั้งแต่ต้นปีที่แล้วเนาะ
อืมทั้งปีเลยวะเถอะ
มันมันมันหลายงวดต่อกันอยู่เด้
อืมโอ้
ครับผม
อ่า
ครับ
ทำโปรดติดตามเนาะ
อ่าครับผม
โอ
ฟั
้
อืม
งมึง
อืมคือว่างวดที่ผ่านมาบางหันกะให้ไปก็คือมี
เอา
สี่หก
อ๋อ
คือเอ่อภรรยาผู้เสียแล้ว มาหา
แม่น มากับผู้เฒ่าเด้
อ่า เออมากับผู้เฒ่าอืมอืมที่จริงมากกับผู้เฒ่านะคนที่เป็นเก่าออกหน้านี่
มากับผู้เฒ่า ก็จักแล้วปกติอายุผู้คนเสีย
อืม
ชีวิตไปแล้วพุ่น
เออ
แม่นมาล่ะ
เออ อืม
เอออายุ อายุเพิ่นก็สี่สิบหกปีตอนเพิ่นเสีย
เอออืม
อ่า
อ่านั่นล่ะสี่สิบหก
อ่าแต่ อ่าแต่ก็ยังใครอยู่ว่าได้กลับหัวไว้คือสี่หกสี่เก้า
แล้ว
มา
อืมก็ยังเข้าตัวกลับนะครับเนาะ อ่าเป็นเข้าตัวกลับนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม
แต่ว่าเช้ามื้อเลขออก ได้หาซี่ตัวเดียวได้บ่
ได้บ่แมน
ฮะ
ทั้งบนทั้งล่างเลย
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
แต่แต่ฝันฝันกลางคืนนี่คือได้หาซี
เออ เออ
ครับผม
กลางคืน
อืม
เอ่อก็มันออกวันที่หนึ่งแมันบ่
เออ
อ่า
ได้ออกวันที่หนึ่ง
อืม
ช่วงย่ำคืนนั่น ก่อนวันที่หนึ่งนั่น
อ่าก็วันที่ยี่สิบแปดนี่ละ
อืม
ยี่แปดคืนวันที่ยี่แปดเนาะ
อืม เออ
อ่า
ฝัน
โอ้
เออ
อืม
ฝันได้หาซีนั่น
เออ
ครับ
อืม
โอ้
ก็ที่ฝันเนี่ยมันเป็นสิ
มาเป็นยังไง
ว่า โอ้ย สาธุเด้อว่าซั่นดอก
อืม
เออ
อันปู่ย่าเอ้ย
เออ
ครับผม
ลูกหลานก็คือทุกข์คือยากแท้ว่าจั่งซี้
อืม
อ๋อ
อันโปรดภัยลูกหลาน เอาตรงๆเลยเด้อซั่นดอก
โอ
โอ้้
เอาขอให้ได้ลูกได้หลานได้
อ๋อ
ปลดหนี้ปลดสินแหน่มันคือหนี้หลายแท้ว่าจั่งซี้
เออ
อืม
อืม
มันบ่มีทางสิออกเด้
อืม
อ่า
บัดนี้ก็เลยขอเพิ่น ขอขึ้นนั่นล่ะ
โอ้
อืม
ก็ตื่นเช้ามากอะ โอ้โหว่าเจ้าของฝัน
เออ
มีผู้หญิงคนหนึ่งมามัก
เออ
ว่าเสี่ยวเขาเป็นผัว
เออ
อืม
อืมเราก็ มาปั๊มเขาจนได้เนาะ
เออ
อ่าโอ้
ก็เลยว่าตื่นยามมันเช้ามากเนื้อว่า
อ๋อ
อ่า
ต้องเป็นหาซีว่าหั่น
โอ
โอ้
้
ผมผู้หญิงมาหาผู้ชายอ่ะ
อ่า
โอ
ผู้หญิงกับ้ผู้ชายเป็นบ่ล่ะ
เออ
อ่า
ยิ่งเป็นซีชายน้ำหาผมคิดว่าจั่งซี่
เออ เออ
ครับผม
อ่า
อืม
ก็เดิมที่
อืม
ก็ ให้ไปแล้วสี่
อืม
สี่หกหั่นเนาะ
เออ
หันบ่
แมนแมน
มานี่ว่ามันต้องเป็นสี่สี่สี่หาเด้อมานี่ว่า
โอ
อ่า
้
ผมว่าสี่หา
อืม
ที่นี่ <coughs> ไอ้ ย่ำเสามา
อืม
อ่า
แม่นางแล้วมามาจุดถูก
อ๋อ
เราได้เก่าซีซี
โอ
โอ้
แต่แต่ว่าเลขซีตรงอยู่กลางมันมันได้หัก
้ อ๋อ
อ่า
อ๋อมันหัก
เราเลยเราเลยว่าเป็นเป็นเก่าซี
มันบ่สมบูรณ์
เออ เออ
เลย ก็เลยได้ทั้งบนทั้งล่าง
โอ
เจ้าที่เพิ่นให้
้
มาสอ
อืม
โอ้ เอฟซีมา
โอ้
อ่า
รอจักหน่อยเด้อลูก
โอ้
ถ่ายจะเข้าครับ
แป๊บนึง
เออเอานั่ง
พอถ่าย YouTube ก่อนครับไม่นานไม่นานแป๊บเดียว
นั่งรอแป๊บหนึ่งอืมอืม
อ่า
สามนาทีลูก
ครับ
อืม
อืมอยากอะไรหากินก่อนก็ได้
<laughs> เออ
อืม
เอา
เอายกไข่เบิ้งเนี้ยอันงวดที่ผ่านมาเนี่ย
เอาเอาเอา
โอ
อืมครับผ้มอืมงวดที่ผ่านมาเด้อครับพี่ครับผม
เอา อันโอ้อันนี้คืองวดที่ผ่านมาเนาะที่ให้ไปเนาะ
ครับผมอืมอ่างวดที่
ตัวอย่างตัวอย่าง
ครับเอา
ผ่านมา ตัวอย่างเบื้องต้นที่งวดที่ผ่านมา
ครับ
ให้เขาอีดีครับ
อืม
สี่หกสี่เก้า
น่า
นะครับเนาะอืม กลับเป็นตัวกลับครับพี่ครับบ่ตรงนะครับเนาะ คันเป็นให้หกสี่กับสี่ลงหกเก้าอยู่ดอกโอ้หกสี่กับสี่ลงเก้าสี่อยู่ดอก <laughs> โอ้ไปบอกถึงดาบพิษหลังไปเนาะ
ก็ ผู้ใดบ่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจ
อืม อ่าครับ
เออ
ติดตามเอาใหม่
เออครับ
ในงวดต่อไป
กดรอไว้เนาะอืมถ้าฝันยามใดปุ๊บกับสีฟ้าออกคลิปให้กับ
ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ครับอืมแต่ว่างวดที่แล้ว ได้หลายปานใดก่อนตัวนั้นได้ถามขอนี้ดิ
อืม
โอ้
อืม
อืม
บ่
เออ
ไปที่ไหน
ขั้นเว้าหลาย
เออ
บ่ได้เดี๋ยวเจ้านี่สิมาทวง
เอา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 ซ้ำมันเข้าได้หันละอืม
เออ
เอา
เออ
เออ
เอาเอาเป็นว่าได้พ่อได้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 
เออ
เออ
ใส่นี่ใส่ศีล
พ่อเพชร พ่อเพชรได้พ่อไสนิสิน
พอได้ ครับ
แม่นางหลายๆปานใด
เออ
อ่าคือได้ว่าแหะแสนแม่นบ่
เออ
นี่ยินข่าวแว่วๆอยู่นี่
เออ
อ่าได้มองละสามหมื่นสองหมื่นลอตเตอรี่ได้จักใบทำนี้
ฮะ ฮะ
เออไปขึ้นเงินบ่ทันมาอยู่
ลอตเตอรี่ เออ
โอ้
เด้เนี่ย
ขึ้นเงินบ่ทันมาอยู่นี่
ทำใบบ่
โอ
โอ้ลอตเตอรี่ได้สามใบ
้
อืม
ไปขึ้นเงินยังบ่ทันกลับมาครับพี่ซี่ครับผม
เออ
อืม
อืม
ได้คักๆแล้วได้หาซี่นี่บ่
เอฟ ซี มี เอฟ ซี ได้ได้หลายคนอยู่ดิมือมือมือเลขออกเขาเจ้ามาย่ำเช้ามาซื้อของเฮียงผมบอกไปเลยหาซีหาซี
นี่ โอ้ โอ้ โอ
โอ้
้
สิได้หลายคนอยู่
ได้หลายคนยืนบ่
แม่น
อ๋อ
โอ้ เอากดรอไปเด้อครับ เอฟ ซี ครับผมนะสำหรับ
เอาแต่ไหนแต่ว่ารอบบ้านฝันบ่
ฮะ
บ่
ฮะ
บ่ทันฝันดิ
บ่ บ่
เอา
ว้าวลืมถามเขาฝันนะว่าเดี๋ยวแนวกดรอ
เออจะรอแต่ไหนไม่ได้ฝันได้ติดต้องวัด
เออ
บ่ครับบ่ฮั่นมัน
เออโอ้โธ่
โอ้
อ้า
โอ้ก็ที่ที่บอกมาให้
ว
เอฟ ซี รอไปหั่นน่ะ
เออ
โอ
โอ้โอ้นั่น้ล่ะมันบ่ทันได้ฝันบ่ทันฝัน
บ่ได้แท้บ่ทันได้ฝัน อืมครับ
เออเจ้าบ่ผิดบ่ผิดหวังแค่งวดนี่
อืม เออ
เพราะว่าคันได้เขาเนี่ยมันจะเข้าซ้อน
แม่น
เออครับผม
มันเป็นลักษณะนี้แล้วนี่คือคือ
อืม
ๆอ่ะ
อ่าเอาขั้นเข่าดิเข่ายาวเลย
คือเขามาเรื่อยๆแม่น
อ
อืม
เท่า
ื
สอง
ที่
ม
ตัว
ที่ปีที่ผ่านมาเนาะ
ส่วนหลายสองตัวเนาะ
แม่น
บนแน่ล่างแน่บางทีก็มาบนมาล่างเป็นเลขสองตัว
ปีที่แล้วนี่เขาตองวด
อ่ะ
อืมครับ
ปี งวดนี้ดันมาเขา ช่วง ท้าย
เออ
อืม
แม่นบ่
เออมือสุดท้าย
อืมมันคือท้าย
ก็เลย เอฟ ซี บ่เห็นนำ
แม่น
แต่ว่าเห็นอยู่นี่สี่หกสี่เก้านี่
ครับ
อ่า
เห็นอยู่นะครับเนาะหลักฐานยืนยันมีอยู่ครับ เอฟ ซี ครับผม
เอาของสั้นแล้วเนาะ
ครับ ครับผมอ่า
เอาครับผม
เอาเอาเอาฝาก
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณพ่อเพชรหลายครับผมอ่ากดรอไปเด้อครับ
ครับครับ เอา
เอฟ ซีครับผม
ฝากติดตามทุกคนทุกคน
อ่า
ครับผม
ครับครับ
เอาแล้วท่านละพี่น้องเนาะ
ครับ
สวัสดีทุกท่านครับ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวได้ส่งไปมาน้ำกันกดรอบกดติดตามไว้พี่น้องเนาะ
ดีครับสวัสดีทุกคนทุกคน ปัญหากินตำบักหุ่ง
โอ
ครับผม
้
<laughs> อ่าอ่าลูกค้ามาพอดีครับผมก็ได้ฝ่าวจักหน่อยครับ
อ่า อ่า
ครับ
โอ้
เดี๋ยวเอฟซี
อ่าอ่า
นี่สิบ่ได้เงิน เอฟ ซี
เออ
อ่าครับผมส่งมันลำด้วยกดรอไว้นะครับเนาะเดี๋ยวติดตามให้ครับผม
<laughs> เอา ตามนั้นครับผมเนาะ
ครับสวัสดีครับ
เอ อเอาพี่น้องเนาะ